ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้ผมมีเมนู เมนูแบบ เมนูสุขภาพนะครับ อาหารสุขภาพครับ เมี่ยงปลาเผาครับ เมี่ยงปลาเผานะครับ มีผักสลัด ผักชีต้นหอมพวกนี้กินกับเมี่ยงครับ เดี๋ยวก็มีเส้นหมี่แล้วก็ไปลวกกินด้วยนะครับ นี่เป็นน้ำพริกเมี่ยงปลาเผานะครับ ก็มีพริก กระเทียมรากผักชี แล้วก็ถั่วตัดนะครับ ถั่วดิน ถั่วตัดนะครับ มีน้ำตาลปี๊บด้วยครับ อันนี้เป็นปลาซันมะนะครับ ปลาเขาเรียกปลาซันมะเนาะ ก็ถูกดีครับ มันมีร้านอาหารแช่แข็งมาเปิดใหม่ครับ ชื่อว่าร้านเอ็มมาร์ทครับในเชียงรายนะครับ เขาขายกิโลละสี่สิบสองบาท ผมไปซื้อมา นี่ก็เป็นเงินอยู่ สี่สิบห้าบาทนี่มั้งครับเนี่ย กี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวนะครับสี่สิบกว่าบาท เดี๋ยวผมก็จะจะห่อกระดาษฟอยล์นะครับ ฟอยล์แล้วก็เอาซอสทาแล้วก็ แพ็คๆเป็นตัวแล้วไปย่างไฟหอมๆนะครับ มากินกับเมี่ยงปลานะครับ นี่เป็นสูตรน้ำน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวผมใส่เข้าไป มีนี่นะครับใส่ลงไป ปั่นเอาเลยครับ เอ่อน้ำจิ้มอาหารเพื่อสุขภาพนี่ไม่ต้องเผ็ดมากครับ เดี๋ยวมันจะ มันจะไม่ถูกปากคนครับ เติมน้ำเปล่าลงไปหน่อยนะครับ เติมน้ำต้มนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาอย่างดี เป็นน้ำจิ้มมัน ก็อ่า น้ำปลาอย่างดี แล้วก็รอปั่นครับ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ เติมน้ำไปก็เติมมะนาวนะครับ เติมมะนาวลงไปนะครับ ใส่มะนาวลงไปนิดนึงเพื่อความกลมกล่อมครับ ใส่น้ำมะนาวก็เสร็จก็ปั่นเลยนะครับ เอาปั่นเลย ต้องปั่นย้ำ ครับทำให้มันเหนียวเหนียวพอดีพอดีครับ เพราะว่าเวลาเอาใส่ปลาจะได้อร่อยครับอ่ะเดี๋ยวผมตักออกเลยนะครับ ครับอ่าได้น้ำจิ้มมาแล้วครับ มันไม่เผ็ดเกินนะครับแบบพอดีพอดีครับ เวลาเรากินครับ นี่ผมจะห่อปลานะครับ อ่ะวิธีห่อปลาก็ ใช้ปลานี่นะครับ ปลาของเรานี่ครับ เป็นปลาซันมะนะครับ นี่เป็น ซีอิ๊วขาวอ๋อไม่ใช่ ใช้ ซอสน้ำมันหอยนะกันนะครับ เทลงไปตัวปลาเลย ตืด กลับด้านนิดนึง ตืดครับแล้วก็ แล้วก็ห่อเลย ห่อกระดาษฟอยล์นะครับ พอมีที่ตัดอยู่แต่ไม่ได้ตัดนะ เสร็จแล้วก็ไปย่างไฟนะครับ มันสุกกับความร้อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิด ตัดใหม่ เอาออกมาผิดด้าน ครับ ถ้ามันตัวเล็กก็พอดี เนี่ยตืด ใส่น้ำมันหอยลงไปนิดนึง จริงผมจะซื้อไอ้โซยุไอ้นั่นมาใส่มันหมด ไปที่ร้านเขาบอกว่าไม่ขายไม่ดีครับห่อนะครับหมุน หมุน สามรอบพอ ห่อหัวห่อท้ายนะครับนี่ก็ได้ นี่ครับ ได้สองตัวละเดี๋ยวผมจะห่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอไปย่างไฟนะครับ เป็นเมี่ยงปลาเผาครับสูตรลุงเด่นเองครับ ครับผมตั้งไฟร้อนๆนะครับแล้วก็เผาเลยเผาปลาเลยครับ เอาปลาลงไปเผาเลย เผากับกระดาษฟอยล์นี่ หมักซอสลงไปแล้วครับ ทำแบบบ้านๆครับกินแต่ว่ากินอร่อยแน่นอน ครับ ซื้อปลามาสี่สิบกว่าบาทสี่สิบสองบาทได้กี่ตัว <laughs> เยอะจังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว งั้นก็ตัวละห้าบาทเอง <laughs> ครับเดี๋ยวรอมันสุกนะครับพอดีเพิ่งใส่ถ่านอาจจะมีควันหน่อย สุกได้ที่นะครับพอผมปิ้งมานานนะครับก็เลยมีเมนูข้าวจีด้วย ข้าวจีนะครับ แต่ก็ปิ้งปลาไปก่อนครับปลานี่สุกหมดนะครับก็เยอะเลยเดี๋ยวไปกินกับเมี่ยงปลาเผานะครับเดี๋ยวรอผมตักออกไปครับ ครับสุกแล้วครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะให้ดูหน่อย
ส้มตำปลาเผา ตำส้มปลาเผา
ปลาซันมะบ่ ถูกที่สี่แพ็คเนี่ยสี่สิบกว่าบาทอ่ะ อืมร้อนๆ โอ้เดือดตืดๆเลย เดือดตืดๆเลย เวลากินก็ ใช้ นี่แต่มันร้อนเนาะ
กระสอนตัว กระลวกมือมันไหม
ใส่ ไป น้ำจิ้ม ก็ เส้นหมี่ กินได้เลย อืม อืมข้าวผักคือ นี่ก่อน โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับกินต่อครับก็มีหลายเมนูครับมีน้ำจิ้มมีผักนะครับ มากินบรรยายครับโอเคครับ